Right diff เนี่ย
มาต่อจากตอนแรกอ่ะ
เลนขวาหน้าขวา
ครับ
ต่อจากตอนแรกที่ค้างคาไว้ โอ้โห
เปลี่ยนยางแล้ว
โอ้โห
นี่ฮะ
เอาจริง
แล้วก็ใครที่ไม่เข้า pit นะครับ
มาต่อเมื่อกี้หน้าไปได้เลยเมื่อกี้บั๊ก
ใครที่ไม่เข้า pit นะฮะก็จะ สามารถ save ยางได้นะเพราะว่ามันวิ่งช้าลง จำนวนรอบที่ใช้สำหรับยางก็จะไปได้มากขึ้นมาดูตรงนี้นะฮะว่า
เล่น
pit stop เนี่ยสำหรับช่วง safety car กับ virtual safety car
ยิงยิงยิง
เสียเวลาแค่ 17 วิเท่านั้นนะครับ
หันหัน หันเยอะอะไรยิง
แล้วคิดดูฮะ
ยิงเข้าไปจะแลกจะแลก
ริคยาโดห่างจาก
มาแล้วมาตาย
รัสเซลเนี่ยนะ
กูเดี๋ยวตาย
ประมาณ 19 วินะฮะนั่นหมายความว่าถ้ารัสเซลเข้า pit ตอนนี้แล้วริคยาโดไม่เข้า เขาก็ออกมาเนี่ยจะอยู่หน้าริคยาโดนะเฟอร์รารี่มาแล้วผมไม่รู้แผนไหนฮะ
วิ่งวิ่งไปพี่ต้นแล้วแก้แค้น
เรดบูลก็ออกมาครับ เมอร์เซเดสเหมือนกันนะฮะ
Ending พอดี
อ้าวแม็กไม่เข้านะ ไม่เข้าครับรักษาตำแหน่งนะครับรัสเซลก็รักษาตำแหน่งครับ track position แล้วสีเขียวแล้วครับ แล้วใช้ยาง medium นะครับเปลี่ยนเป็นยาง medium นะ ออกมาเจอแดเนียลริคยาโดซึ่งเลแคลร์เองยางยังไม่ร้อนนะครับ ริคยาโดจ่อท้ายครับ
จุดสำคัญ
โอ้ช่วยด้วย
ไลท์อยู่นะฮะเดี๋ยวดูฮะ grip ใน Curva Grande เป็นยังไงนะครับ แล้วไซน์เนี่ยคือไม่ได้เปลี่ยนยางนะครับเผลอๆเนี่ยไซน์จะมีโอกาสไล่ชาลส์เลแคลร์แล้วรัสเซลนะฮะ
พอเหนื่อยไหมเนี่ย
คือถ้าเกิดจะใช้ยาง medium ไปจนจบการแข่งขันนี่หมายความว่า ต้องใช้ ยาง
ปิ้งพี่ตูน
เซตนี้ 41 รอบ
ครับ
มันจะได้หรือเปล่า
วิ่ง
คือเมื่อกี้มัน green flag เร็วเขาเข้าไปปุ๊บเนี่ย ending ออกมาปุ๊บ green flag
วิ่งไป เราเห็นพี่ไก่บาแล้ว ผมไม่เข้าใจ
คือเหมือนกับว่ายังไม่ต้องทำอะไรก็ได้
นี่ฮะระยะห่าง 17.6 นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดแม็กซ์เข้า pit ตอนนี้นะครับ
วิ่งกับพี่ตูนซ้าย
มันจะ ก็คือจะใช้เวลาเนี่ย
ซ้ายขวาไม่รู้จักหัวไหม
24 วินาที หมายความว่าถ้าเข้า
นั่นแหละยิงยิงยิง
pit ก็คือ
อะไรนั่นแหละยิงยิงยิง
ชาร์ลเลแคลร์จะแซงไป
เอายิงยิงให้โดนยิงให้โดนยิงให้แม่นแม่น
โดไปอีกนะครับ
ตายก็สิวะ
เวอร์แซปเปนว่าไงฮะ
ยิงไปยิง
As I say, Max,
ไม่ได้
on this medium tyre. I think his rear left was in slightly worse shape than yours, so back into your rhythm.
ก็บอกว่ายังไม่ต้องไปสนใจนะฮะไปขับตามเดิม ก็ถ้าเกิดว่านี่ครับ pit window เนี่ยนะฮะ
ครับ
รอบ 18 ถึง 28
กว้างมาก
สำหรับอย่างสองโอ้ยหลุดครับ หลุดครับ สำหรับเปียร์แกสลี่ฮะ
เห็นเก็บหน่อย
เก็บไหน
ตู้เย็น
วางไว้ก่อน
ต้องคืนตำแหน่งแล้ว
ไม่เป็นไรเลย
วางไว้ก่อน
แซงเบรกไม่อยู่เอาไม่อยู่ ต้องคืนไปครับแกสลี่
พ่อลูก
ดูอีกทีครับ มันมีลมดูด
พี่ตูน
ซ้ายเห็นเอฟเฟกต์ไหมคือพอมันขยับออกซ้ายปั๊บเนี่ยแล้วรถมันพุ่งไปข้างหน้าออกจาก slipstream
ครับ
กระโดดไป พระเอกฮะ
พระเอกนะฮะ เป็นเพื่อนพระเอกดีกว่า
ขอเป็นพระเอก นิโคลัสลาติฟี่ อยู่อันดับที่15นะครับ
รถไม่มีปัญหา
เอาละครับเลแคลร์ รอดตัวไปได้นะฮะแล้วก็ยางเริ่มร้อนแล้วนะฮะประเด็นคือทางที่ เจียนเปียโรเลมเบียเซ่เนี่ยบอกกับทางแม็กซ์นะครับว่า ถ้าเลแคลร์
What the fuck?
จะใช้ยาง medium ไปจนจบ
ครับ
มันต้องเป็นการวิ่ง คือ เรียกเร็ว นะครับ แล้วก็วิ่งลุยยางนะครับสำหรับ ยาง medium set นี้แล้วก็ทำให้เรื่องของกล้องด้วย ปีที่แล้ว
เยี่ยพังประตูก็แบบ
มาดูกลุ่มนี้ครับ ก็เป็น คาเรนนะอ้าวอลอนโซ่เข้า pit นะ ทำไมภาพไม่ตัดไปนะแล้วตรงนี้ก็จะไม่มีแซง อ้าวสงสัยต้องเก็บครับ
Permission to go into the box.
โอ้ต้องออกจากการแข่งขันครับ
โอเคเมื่อกี้มีเพื่อนจริง
ที่เขาตอนแรกเขาบอกว่ารถมีปัญหาทีมบอกดูแล้วมันน่าจะโอเคนี่
นี่นี่นี่อะไร
พูดกับ
โอ้ยจะอยู่กันเองนะเนี่ยโอ้ย
โอเค
อุ้ยเชี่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 ย
เจอกันนะ 2,000แล้วนะฮะ แชมป์โลกทั้งคู่นะ
โอ้เหมือนกัน
ของ สี่
โอ้
ไปแล้วฮะ
แสดงว่าอลองโซ่นี่ sense ดีมากรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรผิดปกติ
โอ้เขาระดับนี้
ทีมยังไม่รู้
อยู่ที่
สามตายแน
มีเรื่องที่ขึ้น่ เทคโนโลยีแล้วก็ telemetry เยอะเนี่ยทีมไม่เห็น
โอ้เอาจบแล้วจบคลิปตาม